มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากที่นี่ เราคิดว่ามีคนชอบเราแล้ว แต่ไม่ทั้งหมดหรอกครับ อาจมีบางคนเหม็นขี้หน้าเราก็ได้ ทั้งๆที่ผมว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
โอ้ยเป็นหยังกระดอกกระเดี่ยเนาะสามมือดีสี่มือใคร เฮ้ยลูกเอ้ย จักมืออื่นมันถึงยังใส่ได้บ่
รู้ที่ซื้อไหม พรุ่งนี้ไปซื้อคันใหม่กัน
โอ้
อ้าวต้นกล้า
ครับ
พัสดุของเธอน่ะ อันเนี้ย
โอ้หมดนี่เลยเหรอครับ
ใช่
บริจาคไปบ้างเถอะครับ
บ่เอาอีหลีติ
อืม งั้นเอาเท่าที่จำเป็นก็ได้
เฮ้ย พวกเฮาของบริจาคเว้ย
เอาเลยครับ
เราอันนั้นแม่นนำบ่ครับ
ขอบคุณครับ
อืมใช่
อันนี้ก็จำเป็นได้
อืม
ชอบต้นกล้าวิศวะปีหนึ่งที่สุดเลย
แต่ไม่แสดงออก